สวัสดีจ้า ฮ้อนหลายจ้า เอาควายน้อยออก กินยามมื้อแลงแต่ว่าแดดฮ้อน น่าสงสารเจ้าเก้าล้านจ้าเบิ่งเก้าล้านหอบเลย หอบน้ำลายปูมปากเลยจ้า ย่างนำก้นแม่โพด แม่ย่างกินหญ้าผูกเชือกยาวๆใช่แล้ว แม่ย่างกินหญ้าเอามาตำลูกอีก แม่ย่างกินหญ้าลูกก็ย่างนำบัดนี้หอบติละตัวน้อย น่าสงสารมากเลย ฟังเสียงจ้ะฟังเสียง ฟังเสียงเก่าลานเศร้า เก่าลานล่าเก่าลานล่าหลายฮ้อนหลายติลูก เก้าล้านแม่เศร้าเลยหอบเลยติลูก บ่ให้เขาห่ม อย่ามาใกล้แม่แล้ว มาเร็วมาใกล้แม่ลูก มาเร็วมาเร็ว เสียงหอบเพิ่นน่ะ แต่เลือตนคัก ลูกชายน้อย เก้าล้านเอ้ยมาลูกมา มามามาใกล้ๆแม่แล้ว เศร้าหาภาพเลยฮ้อนหลายพี่น้อง แต่ลิโตนควายน้อยเกิดใหม่ ฮ้อนหลาย แลน้ำก้นแม่จนเศร้าหาภาพ มาหาแม่ลูกมาเออ หากลาโอ้ยหูคักพี่น้องเอ้ยเอิ้นกับมาหา เอิ้นกับมาหา ลูกชาย โอ้เศร้าหาบหาบเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากเก้าล้านออกมาได้ ครบอาทิตย์พอดีจ้า ลงน้ำแล้วพุ่น เดี๋ยวเบิ่งเฮาพร้อม เก้าล้านน้อยได้ลงน้ำแล้วจ้า ให้โชคพร้อม เกิดมา ให้โชคให้ลาภเลย ตกก้นตกดากมาเป็นเงินเป็นทองเลยเก้าล้าน ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้โชคให้ลาภ มุดน้ำแล้วเล่นน้ำน้ำแม่แล้วจ้า เล่นน้ำแล้วฟังหอนเฮาเว้า น้อยๆจ้าอาทิตย์เดียวจ้า
ไฮ ไฮ
<laughs> เล่นน้ำแล้วน้อยๆ <laughs> ลงน้ำครั้งแรกจ้า <laughs> ควายน้อยควายน้อยลงน้ำ นอนน้ำ อันนี้ก็ สาวหญ้าหวาน หญ้าหวานก็นอนน้ำ ใบไผ่ ใบไผ่กับลูกชาย ลูกชายเป็นเจ้าเก้าล้าน ลูกชายเก้าเจริญจ้า พัฒนาการดี แข็งแรงดี รู้มากแสนรู้อีกต่างหาก เห็นหน้าพ่อเพิ่น แอะแอะเลยซอ ซอว่าฮ้อนหลายบ่ลูก ซอว่าไปปล่อยใส่กลางแดด หอบแหกแหกเลยฮ้อนหลาย เห็นหน้าพ่อผู้เลี้ยง แอะเลย แอะแอะซอพร้อม <laughs> ภาษาน้อยๆกับหูจักความ วางแต่เห็นพอเพิ่น แอะโลดแอะโลดเก้าล้านนะเออ วางแต่เห็นพอผู้เลี้ยง นั่นจ้าเบิ้งเบิ้งเบิ่นเล่นน้ำ <laughs> อาจสิหายร้อนคลายร้อนแล้วล่ะเพิ่นได้ลงน้ำแล้ว
อย่างเงี้ยมึงอะ ใกล้เขาไม่ได้ ไป
โอ้ยนอนน้ำก็บ่ได้ <laughs> นอนบ่ได้จม ท่วมดัง นอนบ่ได้ท่วมดัง สาวหญ้าหวานใกล้บ่ได้ ใกล้ควายน้อยบ่ได้อยากหยอกไงหยอกรุนแรง เพิ่นเป็นควายแบบ อารมณ์รุนแรงจักหน่อย ให้เบิ่ง ให้เบิ่งทางหน้านอน ให้เบิ่งทางหน้าจ้ะ เจ้าล้าน เจ้าล้านเอ้ย น้ำสิท่วมดังเด้ลูก <laughs> น้ำท่วมดังเด้ลูก เก้าล้าน แช่น้ำเหลือแต่คอเหลือแต่หัว ใบไผ่ ไหนลูกเย็นบ่ ไผ่เอ้ยเย็นบ่ลูก เออ เก้าล้าน สบายเลย นอนนิ่งแล้ว <laughs> ได้อาทิตย์เดียวจ้า นอนน้ำแล้วฮ้อนหลายมื้อเนี่ย เศร้าหอบเลย จ้า นั่น
มุดเลยลูก มุดเลย